มันเป็นอาชีพของเราที่สามารถเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเราเองได้ โอกาสอะค่ะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้บิวเชื่อแบบนั้นก็คือถ้าชื่นชอบก็อยากให้ลงมือทำศึกษาให้ดีก่อนก็เริ่มทำได้เลยค่ะ ชื่อบิวนะคะ ชื่อจริงกชกรตั้งสกุลกิจค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ค่ะ ปัจจุบันก็ทำเป็นรับซื้อเหรียญกับแบงค์พวกของสะสมราชการนะคะ เพจ Facebook ก็จะเป็นรับซื้อเหรียญรเก้าให้ราคาสูงค่ะ ก่อนหน้านี้คือไม่ไม่รู้จักวงการนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีวงการนักสะสมแบงค์มีเหรียญที่หลากหลายแล้วก็แตกต่าง เหมือนพอแฟนเริ่มทำก่อนเราก็เริ่มเข้ามาคลุกคลีกับในวงการ เช่นแบงค์เหรียญเราไม่เคยเห็น มันก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้เปิดโลกใหม่ คือเหมือนของที่คนอื่นไม่เห็น แต่เราก็ได้มาเห็น มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มเข้ามาในคลุกคลีกับวงการของสะสมราชการ มันทำให้ของที่เราเห็นเนี่ยมันมีความหลงใหลในตัวของมันเอง แล้วก็มีคุณค่าตัวของมันเอง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มชื่นชอบ เราก็เลยเริ่มเข้ามาในวงการนี้ค่ะ ก็จะมีไลฟ์ทางเพจ Facebook อยู่ช่วงปลายปีที่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรียนก็เลยยังไม่ได้ทำแบบจริงจัง มันเป็นอาชีพของเราที่สามารถเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเราเองได้ ซึ่งกว่ามันจะผ่านมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากลำบากในระดับหนึ่ง ซึ่งบางอย่างเราก็ไม่มีความรู้ แล้วก็ทุนทรัพย์เราไม่ได้มากกว่าคนอื่นเขา เราอยากได้อะไรเนี่ยคือมันก็เหมือนเป็นความใฝ่ฝันของเรา ก็ประทับใจคือจะเป็นของบางชิ้นที่หายากจริงๆ อย่างเช่นชุดตั้งโต๊ะที่เขาเรียกว่าลับแลค่ะ จะเป็นแผ่นของเครื่องชุดลายคราม คือหายากมาก แล้วเราก็ได้มีโอกาสที่ได้สัมผัสได้จับแล้วก็ได้ซื้อมา บางอย่างคือเราไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะได้จับ ไม่มีโอกาส มันก็มีโอกาสที่เราจะได้จับได้ มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตมากกว่าแบบเขาเลือกเราเราเลือกเขาหนูเชื่อในแบบนี้ อย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าเป็นเหรียญก็จะมีเหรียญกระทงหนาที่เขาเรียกเด็กสากลนะคะเป็นแบบหนา ซึ่งผลิตแค่หกสิบเอ็ดเหรียญซึ่งมันค่อนข้างหายากมาก มันเหมือนเราก็ไขว่คว้าระดับหนึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังระดับหนึ่งคือมันก็มีโอกาสได้จับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแบบอะไรแปลกใหม่เข้ามาหาเราเรื่อยๆทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่ถ้าพบเจอผู้คนก็จะเป็นคนที่อายุค่อนข้างสูงที่ที่ชอบสะสมหรือว่าอยู่ในวงการนี้ก็น่ารักดีนะคะ ก็คือบางอย่างเราไม่รู้เขาก็บอกเรา เพราะว่าเราเด็กก็คืออาจจะมีการแนะนำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงน่ะก็มีค่อนข้างส่วนหนึ่งแต่อาจจะน้อยกว่า มันอาจจะเป็นแบบว่าของสะสมอันนี้แบบผู้ชายจะส่วนใหญ่จะชอบ ผู้หญิงอาจจะไปชอบกระเป๋าเครื่องสำอางแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่ามันก็เหมือนกับวงการแบบนั้นเหมือนกันสำหรับผู้หญิง จริงๆได้หลายอย่างมากเลย ก็ได้รู้จักพี่ๆในวงการ ได้รู้จักคุณอาหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่คอยให้คำปรึกษาเรา แล้วก็ ของที่เราไม่เคยเห็น มันก็อาจจะพบเห็น แล้วก็อาจจะหลงเหลืออยู่ อาจจะได้จับบ้าง ไม่ได้จับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มูลค่าหนูว่ามันขึ้นตามความชอบของส่วนบุคคลได้เลย มันไม่มีราคากลางในตลาดเราสามารถเรียกราคาหรือว่าลูกค้าสามารถเรียกราคากับเราได้เลย เพราะว่าตามความชื่นชอบ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยหาไม่ได้จริงๆ เหมือนกับคุณค่าทางจิตใจของคนขาย แล้วก็คนซื้ออะไรเงี้ย หนู หนูคิดว่าของทุกชิ้นมันมีมูลค่าในตัวเอง โอกาสอะค่ะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ มิวเชื่อแบบนั้น ก็คือถ้าชื่นชอบก็อยากให้ลงมือทำศึกษาให้ดีก่อน ก็เริ่มทำได้เลยค่ะ